ค่ะคุณธิดารัตน์คุณธีรเดชค่ะบรรยากาศที่หน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะต้องบอกค่ะว่าวันนี้ประชาชนนั้นเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อรับวัคซีนเข็มที่ 2 เป็นวันแรกค่ะเวลาณขณะนี้นะคะมีการบริการฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า 600 คนค่ะ บรรยากาศที่หน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไทย PBS มีประชาชนทยอยเดินทางมาเพื่อรับวัคซีนเข็มที่ 2 เป็นวันแรกตามที่ไทยร่วมใจแจ้งกำหนดการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 สำหรับคนที่ฉีดเข็มที่ 1 ของเดือนมิถุนายนให้มาฉีดเข็มที่ 2 ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 4 กันยายนโดยวันนี้เป็นคิวฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ของผู้ที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ของวันที่ 7 และ 9 มิถุนายนค่ะ ซึ่งจากการสอบถามข้อมูลของผู้รับวัคซีนเข็มที่ 2 วันนี้ต่างบอกว่าได้รับ SMS ยืนยันให้มารับวัคซีนเข็มที่ 2 เร็วขึ้นซึ่งหากไม่ตรวจสอบข้อมูลก็จะไม่ทราบว่าต้องมารับวัคซีนเข็มที่ 2 ในวันนี้ค่ะ
คือตอนแรกเขาเลื่อนมาวันที่1กันยาแต่ว่าอีกประมาณ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาเลื่อนมาให้มาฉีดกันที่เนี่ยครับวันที่30เนี่ยครับ30สิงหาเนี่ยครับ มาจาก มาทาง SMS นะครับผม
สำหรับหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไทย PBS วันนี้ในระบบมีผู้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ทั้งหมดกว่า 1,500 คน ทางศูนย์ฉีดวัคซีนไทย PBS จึงอยากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเดินทางมาฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ตามคิวและเวลาที่ได้รับการแจ้งเตือนผ่าน SMS ค่ะ
เป็นโครงการไทยร่วมใจนะคะที่จองเอาไว้แล้วฉีดที่ศูนย์ไทย PBS ตั้งแต่เข็มแรกตั้งแต่เริ่มเลยคือวันที่ 7 มิถุนาเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเปิดเข็ม 2 นี่เป็นวันแรกนะคะวันนี้มียอดจอง 1,500 จากเข็มแรกไทยร่วมใจแล้วก็คาดการณ์ว่าประชาชนน่าจะเข้าสักประมาณ 80% นะคะส่วนหนึ่งก็คือว่าการแจ้งและการเลื่อนเนี่ยมี 2-3 ครั้งก็อาจจะมีการสับสนแต่ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าได้พบการประชาสัมพันธ์ของเราในวันนี้ก็ขอให้ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองผ่านแอปพลิเคชันไทยร่วมใจหรือเช็ค SMS ก็ได้เพราะว่าอย่างใดอย่างหนึ่งขอแค่ยืนยันว่าเรามีรายชื่ออยู่ในเข็ม 2 นะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ด้านหน้าเราจะมีบอร์ดรายชื่อให้ตรวจสอบอยู่แล้วก็สามารถเข้ามารับบริการเราก็อยากจะรณรงค์ให้มาตรงวันเนื่องจากว่าถ้าเราลืมหรือเราเลื่อนไปวันอื่นก็จะไปเจอผู้รับบริการท่านอื่นที่มาในวันเดียวกันอีกก็จะมีระยะเวลารอคอยที่นานขึ้นเพราะฉะนั้นรักษาสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองมาให้ตรงวันแล้วก็เข้ารับการฉีดเร็วขึ้นก็จะทำให้ระดับภูมิคุ้มกันที่ได้รับการกระตุ้นเนี่ยขึ้นสูงมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคและภาพรวมของการระงับโควิดก็จะส่งผลดีด้วยค่ะ
ขณะที่ผ่านมาหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กรุงเทพมหานคร หอการค้าไทย ไทย PBS ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป บริการฉีดวัคซีนวันที่ 27 สิงหาคม ถึงวันที่ 29 สิงหาคม มีผู้รับวัคซีน 2,902 คน รวมยอดสะสม 49 วัน มีผู้รับวัคซีนทั้งหมด 33,342 คน นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลธนบุรีจัดทำโครงการบริการตรวจโควิด -19 ด้วยวิธี ATK ซึ่งหากตรวจพบผล ATK เป็นบวก สามารถรับการตรวจด้วยวิธี PCR เพื่อหาเตียงโควิด -19 ฟรี ซึ่งโครงการดังกล่าวถือเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ได้ ทั้งเรื่องของการหาสถานที่คัดกรองเชื้อโควิด -19 และหาเตียง
รัฐบาลเองพยายามที่จะออก Antigen Test Kit หรือการตรวจ screening ให้ถึงประชาชนกว้างขึ้น คำถามต่อมาก็คือเมื่อเราตรวจ ATK positive แล้ว เราสามารถเข้าไปรับการรักษาได้ที่ไหนนะคะ ตัวธนบุรีเองก็มีส่วนช่วยกทมและประเทศในภาพรวมคือการทำโรงพยาบาลสนามใน 3 ระดับ ก็คือระดับเขียว เหลืองและแดงตามอาการของผู้ป่วย ซึ่งภาพรวมเราดูแลอยู่ประมาณ 4,300 เตียงทั้งระบบนะคะ เป็นเตียงเขียวสักประมาณ 3,000 แล้วก็เหลืองและแดงอีกประมาณสัก 500 แล้วก็อีกสัก 500 อยู่เป็น community isolation นะคะ จากการคัดกรองปรากฏว่าถ้า ATK positive ผู้ป่วยสามารถนะคะเข้ารับการรักษาที่ community isolation ได้เลยนะคะ แต่ถ้ามีการ confirm ผล RT-PCR positive สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามเขียวเหลืองแดงได้ตามลำดับนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะเหลืองและแดงซึ่งมีเตียงจำกัดต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ค่อนข้างสูงและทันสมัยจำเป็นที่จะต้อง reserve ไว้สำหรับผู้ที่มีอาการหรือ clinical ค่อนข้างรุนแรง ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ เพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดหรือว่า ใดๆแล้วแต่ที่มีบุคลากรทางการแพทย์ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นการตรวจ RT-PCR ก็ยังเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราจะปลดล็อกตรงนี้ได้แปลว่า free flow คนไข้แค่มีอาการเดินเข้ามา ไม่ต้องไปตรวจ 2 3 4 5 ที่ ตรวจ antigen test kit ที่ไหนก็ตาม ตรวจ PCR ที่นั่นเลยได้ไหม แล้วเราใช้ระบบการส่งต่อโดยเจ้าหน้าที่หลังบ้านเอง นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเองพยายามจะทำในฐานะเอกชนนะคะ เพื่อไม่ให้คนที่มีความเสี่ยงเนี่ยไปกระจายหลาย ๆ ที่ มาปุ๊บจะตรวจ 1 2 3 4 ก็แล้วแต่แล้วส่งเขาไปที่ที่เขารักษาตัวได้เลย จะ CI ก็ได้ Hospital ก็ได้ โรงพยาบาลสนามก็ได้ มันจะได้เป็น one stop service ของจริง ซึ่งตอนนี้เราเริ่มทำกระบวนการแบบนี้อยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะคะ โรงพยาบาลธนบุรีบูรณา และก็กำลังจะมีการเตรียมการที่มทบ 11 เฟสที่ 3 ความหมายง่ายๆก็คือว่าเมื่อเราสงสัยว่าตัวเราจะเป็นหรือเปล่าเราเดินทางเอาตัวเองเข้าไปรับการตรวจ Antigen Test Kit นะคะซึ่งราคาขายท้องตลาดก็จะอยู่ประมาณ 300 ถึง 500 บาท บวกค่าเขาเรียกว่า service fee ทางการแพทย์แล้วแต่หลังจากเสีย350 บาทและหรือ500 บาทก็แล้วแต่จบ ไม่ต้องเสียอะไรอีกเลยถ้าผลเป็น positive เราจะส่ง PCR ตรวจให้ท่านฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายผล PCR ออกมาบวกเราส่งท่านไปรักษาตามอาการของท่านฟรีอีกเช่นกันใน 4,000 กว่าเตียงที่ชุดได้เรียนแจ้งให้ทราบค่ะเราไม่มีการเก็บเงินคนไข้ คนไทยทุกคนสามารถใช้สิทธิสวัสดิการพื้นฐานของรัฐได้โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยนะคะ
หากประชาชนกลุ่มเสี่ยงต้องการตรวจโควิด -19 ด้วยวิธี ATK กับทางโรงพยาบาลธนบุรีบูรณา สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอได้เลยค่ะ หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 020785777 ต่อ 2 หรือ 0845528555 และเบอร์โทรศัพท์ 0628029999 ค่ะและโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองก็สามารถจองคิวผ่านทาง QR Code ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับประชาชนที่ยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่ได้รับ SMS ยืนยันนะคะในการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชันไทยร่วมใจได้ค่ะเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะคะสำหรับจุดฉีดที่ไทย PBS นั้นสามารถเดินทางมาได้ถึงเวลา 16 นาฬิกาค่ะคุณธิดารัตน์คุณธีรเดชคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณวันนิสาคะ